สำหรับในมื้อวานพี่น้องทางด้านแอดมินได้มีการทำคลิปทำข่าวเกี่ยวกับทางด้านเบียร์ลำเพลิน Official นะคะหรือว่าเบียร์ศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้องทำข่าวหยังว่าติสำหรับในมื้อวานนี้เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะออกมาโพสต์ว่าจั่งใดเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่สู่น้องฟังนะคะเพิ่นออกมาโพสต์ว่าหลายคนสงสัยทำไมไม่ถ่ายอุ๋งอิ๋ง จะตอบให้ครบครั้งเดียวนะคะว่าขึ้นคอนเสิร์ตเพลงที่ต้องแต่งหน้าทำผมเองทั้งหมด บางวันลงผิวลงผิวไม่ทันก็มี ลงจากคอนเสิร์ตก็ต้องมาเต้นต่อต้องวิ่งเอากระบะ เอาหัวเพื่อที่จะได้ใส่แล้วขึ้นเต้นเลย เสร็จจากเต้นก็ลงมาตั้งหมอนทำผมขึ้นฉากรำอีกสี่ฉาก ซึ่งสี่ฉากถือว่าเยอะนะคะ แทบทั้งคืน จะมามัวแต่ถ่ายคลิปไม่ได้ เพราะเราต้องทำงานก่อน เขาจ้างมาทำงาน บ่ได้จ้างมาถ่ายแต่คลิป ถ้าตกฉากมากะโดนหักก็ขาดรายได้ ถ้าได้คลิปคนดูไม่หลักแสนก็บ่คุ้มค่าหัก ก่อนจะถามก็ให้เบิ่งหน้าที่หนูก่อน หนูก็เคยบอกไปแล้ว แต่ก่อนเปิดวงจบนะคะ โอเคนะคะ พี่น้องนี่เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้ ก็คือว่ามีคนถามเพิ่นไปหลายนะคะว่าทำไมช่วงนี้ไม่เห็นไปทำคลิปไม่เห็นไปถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเลย เพราะอะไรนะเพิ่นก็เลยได้มีการออกมาชี้แจงรายละเอียดอย่างชัดเจนพี่น้องนะคะแอดมินก็ได้มีการทำคลิปไปในมื้อวานนี้พี่น้อง และต่อมาเพิ่นยังได้มีการนะคะได้มีการออกมาโพสต์ต่อเนื่องพี่น้องค่ะถือว่าเป็นการยืนยันเมื่อ เก้า ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ต่อโพสต์เมื่อสักครู่นี้ที่แอดมินได้อ่านไปเพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดเพิ่นโพสต์ว่าไม่สนใครจะมองยังไง ขอทำหน้าที่หลักให้เต็มที่ก็พอสู้ๆไอ้เบียร์พี่น้อง แล้วเพิ่นก็ได้มีการลงรูปเพิ่นนำพี่น้อง นี่ถือว่าเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนนะคะว่าเพิ่นก็ยังสิคงขอทำหน้าที่หลักให้เต็มที่ก็พอ ส่วนเรื่องที่ว่าจะถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋ง หรือไม่ถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋ง เป็นอีกส่วนหนึ่งพี่น้องคันเพิ่นมีโอกาสนะคะเพิ่นก็สิไปถ่ายน้องเองดอกพี่น้องเนาะนะคะคันเพิ่นมีเวลาว่างเพิ่นก็สิไปหาน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจสำหรับศิลปินนำพี่น้องนะคะว่าส่วนมากนะคะศิลปินในวงสาวน้อยเพลงนี่ส่วนมากเลยล่ะคันหาเป็นศิลปินที่ว่าเป็นนักร้องนี่พี่น้องต้องยากอยู่แล้วนะคะแล้วก็เวลาที่จะนอนแทบจะไม่มีเราต้องเข้าใจนำพี่น้องนะคะว่าสำหรับวงสาวน้อยเพชรแพงนี่มีคือการที่มันทำการแสดงทุกมื้อจริงๆนะคะเราต้องเห็นอกเห็นใจเพิ่นนำนะคะว่าอ่านี่ล่ะมื้อหนึ่งนี่นะคะแอดมินเชื่อว่า หลายคนนะคะต้องแล่นหน้าแล่นหลังต้องมาขึ้นผมต้องมาขึ้นเตรียมขึ้นฉากสี่ฉากคือว่าขนาดสี่ฉากแอดมินก็มองว่ามันก็ทั้งคืนแล้วพี่น้องนะเวลาไหนจะเอาเวลาไหนไปถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งพอตั้งแต่หลังจากทำการแสดงเสร็จก็ต้องหาเวลานอนให้เจ้าของแทบจะไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยพี่น้องการที่ว่าเราได้เห็นเพิ่นถ่ายคลิปออกมาให้เราได้เบิ่งกันนี่พี่น้อง ถือว่านะคะเป็นเป็นเวลาที่เพิ่นเสียสละมาเป็นเสียสละเวลานอนของเพิ่นมาเด้พี่น้องนะคะแล้วก็นี่ล่ะ สำหรับเวลานอนของเพิ่นแอดมินก็มองว่าแทบจะไม่มีเวลาได้นอนแล้วเราก็ต้องเข้าใจสำหรับศิลปินนำสำหรับคนที่ถามมาหลายนั่นล่ะพี่น้องนะคะว่าสรุปแล้วจะถ่ายอุ๋งอิ๋งไหมหรือว่าอย่างไรพี่น้องเนาะนะคะเพิ่นก็ได้มีการออกมายืนยันอย่างชัดเจนนะคะว่านี่ล่ะ ใครจะมองยังไงนะคะก็บ่สนนะคะขอเพียงแค่ทำหน้าที่ของตัวเองทำหน้าที่หลักนะคะให้เต็มที่ก็พอสู้ๆหน้าที่รองนะคะก็สิเป็นการถ่ายคลิปพี่น้องนะคะเพิ่นก็ว่านี่ล่ะจะขอทำหน้าที่ หลักก็คือการเป็นศิลปินในวงสาวน้อยเพชรแพงนะคะอย่างเต็มที่ก็พอบอสโจจ้างมาให้เป็น ศิลปินนะคะบ่ว่าบ่ได้จ้างมาให้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเนาะก็นะก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับเรื่องนี้ ก็แอดมินก็มองว่าบ่ควรที่สิเอามาอ่าเอามาถามเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เคยบอกนะคะว่าอ่านี่ล่ะถึงเรื่องนี้เพิ่นเคยได้บอกถึงเรื่องนี้อยู่นะคะ มาทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะเมื่อสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาน้องได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานคือเก่านะคะน้องโพสต์ว่าจั่งใดนะคะน้องโพสต์ว่าส่งงานจ้าขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่ทางอุบลเด้อจ้าที่เอ็นดูหลามื้อนี้นะคะหลามีความสุขหลายจ้าที่ได้สร้างรอยยิ้มให้พ่อพ่อแม่ด้านหน้าเวทีขอบพระคุณความฮักความแพงที่มีให้หลาอยู่ตลอดบ่ว่าหลาสิพ้อหยังทุกคนก็ให้กำลังใจหลาอยู่ตลอด คอย support หลาทุกอย่างให้หลามีความ อ่าเฮ็ดให้หลามีทุกมื้อนี้ขอบพระคุณเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็ต่อท้ายด้วยว่ามาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีแล้วก็ตุ๊กตานำเด้อจ้าที่เอามาให้หลาด้านหน้าเวทีขอบพระคุณพ่อพ่อแม่เด้อจ้าฮักพ่อพ่อแม่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วน้องก็ได้มีการลงรูปมาลัยนะเรียกได้ว่าได้มาลัยล้นคอทุกคืนทุกวันจริงๆพี่น้องต้องยอมรับความฮอตความปังของเด็กน้อยคนนี้นะคะว่าอัศจรรย์จริงๆพี่น้องอ่าผู้ใดสิไปเชื่อนะคะว่าอายุเพียงแค่ส่ำนี้จะได้มาลัยล้นคอทุกคืนทุกวันจริงๆนะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับในวันที่สิบสองนี้นะคะถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะที่วัดบ้านหนองคูอำเภอเมืองศรีสะเกษพี่น้องอย่าลืมนะคะหลายๆคนพากันเตรียมตัวพร้อมแล้วที่สิเดินทางไปร่วมงานนะบ่ว่าสิเป็นทางบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเองก็ดีนะคะหรือว่าสิเป็นทางบ้านฮักอื่นๆเองก็ดีบ้านฮักทุกหลังพี่น้องตอนนี้เรียกได้ว่าเตรียมเตรียมตัวแล้วเพื่อที่จะ เดินทางไปหลายๆคนว่าอยากสิให้ฮอดวันที่ สิบสอง เร็วๆพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยากสิไปร่วมนะคะงานน้องอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าในวันนั้นนี่พี่น้องนะคะเชื่อว่าในวันนั้นนี่คนต้องมาเยอะอย่างแน่นอนแล้วก็พ่อเอกก็ได้มีการออกมาเว้านะคะว่าคันห้าหม้องจอดรถบ่เพียงพอสิให้ไปจอดอยู่วัดนะแล้วก็คันห้าคนนี่หลายจนตอนรับบ่ไหวก็สิให้เพิ่นไปอยู่วัดพี่น้องอันนี้คืออ่าทางด้านทางด้านพ่อเอกเพิ่นได้มีการออกมาเว้านะคะถึงเรื่องนี้คันห้าคนบ่พอสิเฮ็ดจั่งใดแอดมินเชื่อว่าบ่พออย่างแน่นอนพี่น้องได้ไปวัดแท้ๆล่ะเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าสำหรับบ่ว่าสิเป็นบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งมีหลายบ้านฮักพี่น้องนะมีหลายบ้านฮักมากๆนะแล้วก็นี่ล่ะเชื่อว่าหลายคนอยากจะเดินทางไปร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะมาฟังกำหนดการพี่น้องนะคะว่าอะไรยังไงนะคะสำหรับในวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคมนี้พี่น้องเนาะนะอ่าเมื่อเวลานะสำหรับในอ่ามื้อนี้นี่นะคะส่วนมากก็สิเป็นการประประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะก็สิมาร่วมนะคะนำน้องแล้วก็สำหรับในวันที่ สิบสาม พี่น้องนะก็สิมีทางด้านคุณแอมชลธิชามาร่วมนะคะเป็นศิลปินเรียกได้ว่าเป็นงานชมฟรีพี่น้องบัตรชมฟรีนะคะแล้วก็สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเต็มโตนี่นะคะก็สิอยู่ในบัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทพี่น้องนะก็อย่าลืมเดินทางไปเบิ่งกันได้นะแล้วคนว่าเตรียมตัว สิบสอง สิบสาม สิบสี่เลยนะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ล่ะคันห้าอ่าหลายๆคนร่วมทำบุญแล้วนะคะส่วนที่เหลือนะส่วนที่เหลือค่าใช้จ่ายส่วนที่เหลือนี่เอาไปใส่เอาไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อมอบให้สาธารณประโยชน์พี่น้องนี่ถือว่าไปร่วมทำบุญนำกันไปเอาบุญนำน้องอุ๋งอิ๋งไปเอาบุญนำอ่านี่ล่ะครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งกันหลายๆนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้แอดมินก็ได้เอาเรื่องราวของทางด้านอ่าเบียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะเข้าใจเพิ่นนำต้องเข้าใจเพิ่นนำแล้วก็ส่วนมากแอดมินก็ได้เห็นคอมเมนต์แล้วนะคะส่วนมากก็ส่งกำลังใจนะคะเพิ่นก็พากันว่านี่ล่ะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ก็พอแล้วนะคะบ่ต้องไปสนใจคำคนอื่นมาว่าให้นะคะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็สวัสดีค่ะ